โอเคเนาะสบายดีเนาะวันนี้เรามา,าเกี่ยวกับข่าวไอทีข่าวราคาของ iPhone 12เนาะก็ราคาเราจะมาสมเทียบราคาอยู่ไทยกับอยู่ลาวก็อยู่ไทยก็เปิดให้จองแล้วเนาะสำหรับ mm hmm. เราจะแยกเป็นรุ่นๆเนาะ no. จะ ส่งจะแสดงตาะรตะางให้เบิ่สำหรับ iPhone 12เนาะมินิฮมจุ64กิกยูไทยราคา20,5900บาทเนอะอยูลาวกบราคาประมาณ8ล้าน4แสน9400กีบไอโฟนมินิ ความจุ100สแปกิกราคา27,900เนาะอยู่ลาวอยู่ที่ประมาณ9ล้าน1แส9 0 0 0กีบความจุ256ราคา31,900อ,อยู่ลาวก็ยังบ่มีราคาที่สัดเจนเนาะก็ ต่อไปเป็น iPhone 12ซื้ือเนาะก็ความจุ6 4 g ิราคา 2, 2 9 9 9 0 0ห่นาวิลาเป็น9ล้าน7 0 0แสน90้ันกิความจุ1น8่งสิ9แปกิก3าม0 0นลาวลาเป็น10ล้าน4 9 0 0 0 0 ความจุ256รอิกมเวลาเมน11 000, 7 9 0 0 0ล้าน7 9 0แล้วก้ต่อไปเมนรุ่น iPhone 12 Pro เนาะความจุร้อย8ม่ 38, 000, 31, เอ 36, ่อ3าม0 0เอวลาเมน12ล้น1 วามจุ256กิกเป็น4 0มกอยูรามน, 13, 4, 90, นอ่ยูราเน1ิล้าน490,000ิพันาะส่วนว่าขุมจุ512กิกิจนยูราบมีเนาะหยู่หทยมน4ล้าน4อ่ี่ันเนาะ ถ้าไปก็เมันรุ่น iPhone 12 Pro Max ยู่ไทยมัน126กิกเป็น39,000เนาเออ3ร9 9ยแต่ว่าอยู่ลาวสิบน13ล้าน190,000วามจุ256กิกเั็น สี่สิบสามพนเก้า้อยบาทวนะแนล้านเก้าแสนเก้าสิบพักิบสิบสี่ล้านสามก้ิบพันกโมจุ512ริกิบแมนห้ามนเะอ็ดเก้ารเนาะย0ราวแสิล้านเกนเก้าสิบพก็สำหรับราคาที่ให้เปิดจอง สามารถหาจองได้อยู่ลาวด้คือกันเนาะถือไทมีเครือข่า,ขายอยู่ไทยก็สามารถจองได้เนาะสำหรับราคาก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจจองก็สามารถจองได้หรือมีข้อมูลอย,า,อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ